Sisterday Star Live เสาร์นี้ พบกับกอล์ฟ สายป่าน กิ๊บซี่ จากซีรี่ส์สุดแซ่บ Club Friday The Series
เล่นทุกเรื่องคือต้องมีมือเป็นมือตบอะค่ะ
นี่นะนี่นะ
เก่งนะคะตรงเนี้ย อีกิ๊บซี่ แกก็ต้องแบบเยอะกว่านี้อีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยตายแล้ว เวลามีคนมาเก็บเบื้องหลังอ่ะเขาดูดเสียงออกหรือเปล่า จับบีบแรงมาก
พี่เบย์ไหน
พี่เบย์คือใคร
เขาเป็นใครอะคะ ระบุ
พี่เมย์คือแฟนค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อันนี้อะไรนะครับพี่
เครื่องพริกแกง
เราใส่เครื่องพริกแกงก่อนนะครับ แล้วเราใส่หัวกะทิครับ
แล้วไงต่อคะ
คนๆครับ
แล้วไงต่อคะ
กินครับ
โอเคค่ะ
ยังไม่ได้ปรุงน้ำปลาเลยพ่อ
พลาดไม่ได้ Sisterday Star Live 5 โมงเย็นเสาร์นี้ GMM25